นี่คือต้นชูรสนะครับ เราจะมาปลูกอาหารหอยกัน ต้นชูรสนี่สรรพคุณทางสารอาหารเขาก็จะมีพวกวิตามิน โปรตีน แคลเซียม ส่วนสรรพคุณทางยาเขาก็พวกเกี่ยวกับระบบไหลเวียนหลอดเลือด พวกเจ็บเข่าเจ็บข้อ
ต้นชูรสเนี่ยเกิดง่ายครับ ปักชำก็เกิดละ นี่ผมปลูกไว้แค่ไม่กี่อาทิตย์เอง รากเต็มละ
เรามาปลูกกันครับ นี่ผมก็ปลูกเสร็จแล้วครับ ทั้งหมดก็ปลูกไปตอนนี้ก็ประมาณ 10 ต้น ผมต้องปลูกให้เพียงพอกับปริมาณที่หอยเขากิน สลับกินกับแหน หัวอาหารปลาดุกมั่ง เพื่อให้เขามีสารอาหารที่เพียงพอ ไม่งั้นเดี๋ยวหอยก็ไม่อ้วนฮะ นี่ครับ ลักษณะของใบต้นชูรสเขาก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ คลิปนี้ลากันไปก่อนครับ